ครั้งหนึ่งครับ มันมีแผนการที่กลุ่มนายทุนเนี่ยเขารวมหัวกันวางแผนล้มล้างรัฐบาล แล้วก็การปกครอง เรื่องนี้เกิดขึ้นในอเมริกาครับ ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะ ตอนนั้นมันเป็นปี 1933 ครับ อเมริกากำลังอยู่ในช่วงของ The Great Depression ยุคนั้นเป็นยุคที่คนว่างงานพุ่งกระฉูดตลาดหุ้นดิ่งเหว แบงก์ล้มกันเละเทะและธุรกิจตายเรียบ ความรู้สึกของคนอเมริกันในยุคนั้นเหมือนคนที่เดินๆอยู่แล้วเผลอเหยียบหอยทากดังแกลบ ตอนนั้นประธานาธิบดีคนใหม่ที่เพิ่งถูกเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาคือแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์เขามาพร้อมกับนโยบายที่ปฏิรูปแม่งทุกอย่างการสร้างงานให้ทุกคนสิทธิคุ้มครองแรงงาน นโยบายภาษีแบบใหม่ที่เพิ่มการเก็บภาษีคนรวยและก็corporation ขนาดใหญ่ ยกเลิก Prohibition Era ที่ทำให้แอลกอฮอล์กลับมาถูกกฎหมายอีกครั้งก็นะ ยุคนั้นมันเป็นยุคของวิกฤตเศรษฐกิจที่คนเขาก็อยากจะจนเครียดกินเหล้ากัน แต่แอลกอฮอล์ดันผิดกฎหมายซะงั้น แล้วประชาชนที่เขาเครียดเขาจะกินอะไรกันล่ะ และอีกนโยบายหนึ่งเลยครับที่เป็นต้นเรื่องของทั้งหมด คือการออกจากระบบ Gold Standard ที่เอาทองคำมาค้ำค่าเงิน การออกจากระบบ Gold Standard ที่เอาทองคำมาค้ำดอลลาร์หมายความว่ารัฐบาลจะใส่สูตร mother lode ปั๊มเงินออกมามากแค่ไหนก็ได้ ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อ และยิ่งเงินเฟ้อมากขึ้นเท่าไหร่ มูลค่าทรัพย์สินของพวกมหาเศรษฐีทั้งหลายก็จะยิ่งมีมูลค่าที่ลดลง อันนี้เป็นนโยบายที่ช่วยคนชั้นล่างกับชนชั้นกลาง แล้วก็ระเบิดชนชั้นบน พอทุกคนเขาดูยังไงยังไงก็เห็นว่ามีแต่เสียกับเสีย เหล่านายทุนเหล่า elite เหล่าชนชั้นนำเนี่ยเขาก็รวมหัวกัน แล้วก็ตัดสินว่าล้มมันเลยละกันไอ้รัฐบาลชุดนี้ที่ชนะการเลือกตั้งมาแบบ landslide จากเสียงของประชาชนทั้งประเทศที่เขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง พวกนายทุนเนี่ยเขาได้inspiration มาจากยุโรปโมเดล โมเดลของฟาสซิสต์ที่เอาเผด็จการมาเป็นใหญ่ มีอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือ แถมมีกำลังทหารมาคอยหนุนอีก อย่างฮิตเลอร์ อย่างมุสโสลินีเขามองว่าโมเดลนี้แหละ คือสิ่งที่อเมริกาต้องการ อเมริกาที่ว่าหมายถึงกูนี่แหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อประโยชน์ของเหล่านายทุนทั้งสิ้น ว่าแต่แล้วใครล่ะที่จะมาเล่นบทเป็นผู้นำเผด็จการคนนั้น ชายผู้ถูกเลือกครับ เขามีชื่อว่านายสเมดลีย์บัตเลอร์สเมดลีย์บัตเลอร์ครับเขาเป็น war hero ที่ไปรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาเป็นนายพลคนหนึ่งครับที่ได้รับการยอมรับและก็นับถือในแวดวงของทหาร วันหนึ่งครับมีbanker คนหนึ่งเข้ามาติดต่อหานายบัตเลอร์ของเราครับ banker คนนี้เขาชื่อว่าเจอรัลแม็กควายเขาเป็น bond salesman คนขายพันธบัตรจากบริษัทแห่งหนึ่งใน Wall Street แล้วกัน นายแม็กควายเนี่ยเขาชวนบัตเลอร์มาเข้า Organization อันหนึ่งที่มีชื่อว่า American Legion มันเป็นองค์กรที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อคอย support คอยให้คำปรึกษาและก็ความช่วยเหลือกับทหารผ่านศึกแล้วก็ครอบครัว นายแม็กควายเนี่ยเขาบอกว่าเขามาในฐานะตัวแทนของเหล่าชนชั้นนำของประเทศนี้ เหล่านักธุรกิจ เหล่านักอุตสาหกรรม เหล่านายทุน ผู้รักชาติทั้งหลายที่เขาอยากจะปฏิรูปองค์กรนี้ใหม่ เพื่อให้คุณภาพชีวิตของเหล่าทหารผ่านศึกนั้นดีขึ้น อยากจะแหมไปดาวอังคาร ใจดีจริงๆเลย ครั้งที่ 2 ที่ 2 คนเนี้ยเขานัดเจอกัน แม็กควายเนี่ยขอให้บัตเลอร์กล่าวสุนทรพจน์ให้ทหารผ่านศึกฟังหน่อย ด้วยความที่บัตเลอร์เป็นทั้ง war hero เป็นทั้งนายพลที่มีคนนับถือ แล้วก็มีความ charismatic มีความเป็นผู้นำเขามองว่าการที่บัตเลอร์กล่าวสุนทรพจน์อันเนี้ยจะช่วยชักจูงทหารได้ บัตเลอร์ก็สงสัยไอ้สุนทรพจน์ที่ว่านี่คืออะไรเหรอ แม็กควายก็ยื่นบทมาให้ครับ ในบทสุนทรพจน์เนี่ยคือบทความที่บอกว่าอเมริกาเนี่ยควรจะกลับเข้ามาในระบบของ Gold Standard อีกครั้งเหล่าทหารผ่านศึกเนี่ยเขาควรจะได้รับผลตอบแทนได้รับเงินเดือน เป็นทองคำไม่ใช่กระดาษไร้ค่าที่มีชื่อว่าเงินดอลลาร์แม็กควายเนี่ยเขายังย้ำอีกว่าพวก elite เนี่ยพวกชนชั้นนำทั้งหลายเนี่ยเขาก็แค่อยากจะเห็นทหารตัวเล็กๆเนี่ยได้รับประโยชน์ที่พวกเขาควรจะได้รับก็แค่นั้นเอง บัตเลอร์เขาก็แอบตังหงิดใจนิดนึงนะว่าแหมคนรวยระดับประเทศพวกกลุ่มทุนพวกนักธุรกิจพวกชนชั้นนำทั้งหลายพวกที่มองทุกอย่างเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง connection แล้วก็ผลประโยชน์เนี่ยแหมเข้าใจดีจริงๆเลยนะนึกถึงทหารตัวเล็กๆด้วยบัตเลอร์เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของผลประโยชน์ของทหารหรอกมันมีผลประโยชน์ซ่อนเร้นอย่างอื่นอยู่ด้วยครับอยู่ดาวอังคารยังรู้เลยครับครั้งที่ 3 ที่พวกเขาเจอกันครับ ครั้งนี้นายบัตเลอร์เขาพาเพื่อนมาด้วย เพื่อนคนนี้เขาชื่อว่าพอลคอมรีเฟนช์บัตเลอร์ชวนเขามาในฐานะของบอดี้การ์ดวันนี้แม็กควายมาพร้อมกับผู้ชายปริศนาอีกคนหนึ่งไอ้ผู้ชายปริศนาคนนี้เนี่ยคือหนึ่งในสมาชิกระดับ top ระดับบนๆขององค์กรอเมริกันลีเจียนชายปริศนาคนนี้กับแม็กไกวร์เนี่ยก็ยื่นข้อเสนอให้บัตเลอร์ ครั้งนี้เขาอยากจะให้บัตเลอร์มารับตำแหน่งผู้นำสูงสุดของอเมริกันลีเจียนอยู่ดีๆนายสเมลลี่บัตเลอร์ของเราก็ level up ครับ จากสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามากลายเป็นบอสใหญ่สุดขององค์กร และด้วยตำแหน่งสูงสุดขององค์กรเนี่ยมันจะช่วยให้บัตเลอร์เนี่ยสามารถชักจูงแล้วก็ล้างสมองกลุ่มทหารผ่านศึกขององค์กรได้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกคนเห็นตรงกันว่าอเมริกาควรจะกลับมาใช้ระบบ Gold Standard อีกครั้ง หลังจากนั้นผ่านไปเป็นเดือนเลยครับเป็นครั้งที่ 4 ที่บัตเลอร์กับแม็กไกวร์นัดเจอกัน ครั้งนี้แม็กไกวร์หายหน้าหายตาไปนานมากนายแม็กไกวร์เนี่ยเขาเพิ่งกลับจากยุโรป พวกนายทุนส่งเขาไปดูงาน ว่าพวกเผด็จการในยุโรปอย่างฮิตเลอร์อย่างมุสโสลินีเนี่ยเขาขึ้นมามีอำนาจกันได้ยังไง แล้วพวกเผด็จการพวกเนี้ยเขามี symbiotic relationship กับพวกกลุ่มนายทุนกลุ่ม elite ในประเทศยังไง เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ครั้งนี้แม็กไกวร์ไม่พูดอ้อมค้อมครับไม่อ้างเรื่องทหารตัวน้อยๆเขาเข้าเรื่องเลย นี่เป็นเรื่องของเงินและก็อำนาจ เขาอยากให้นายสเมลลี่บัตเลอร์เนี่ยเอาทหาร 500,000 คนไปล้อมทำเนียบปล้นอำนาจประธานาธิบดีมา แล้วก็ตั้งตัวเองเป็นผู้นำเผด็จการ เรามีงบประมาณให้คุณ 300 ล้านเหรียญสหรัฐ เรามีทั้งคนทั้งเงิน แล้วก็อาวุธที่พร้อมจะคอย support คุณในการทำรัฐประหารครั้งนี้บัตเลอร์ก็ถามแม็กไกวร์ครับว่าไอการที่คุณใช้คำว่าเราเนี่ยไอเราที่ว่าเนี่ยคือใครแม็กไกวร์ที่ไหนๆเขาก็เริ่มพูดตรงๆกับนายบัตเลอร์แล้วเนี่ยเขาก็เลยเริ่มเล่าแผนการทั้งหมดให้ฟัง คืออย่างนี้ครับคุณบัตเลอร์เร็วๆนี้เนี่ยจะมีการตั้งองค์กรองค์กรหนึ่งขึ้นมา เป็นองค์กรของเรานี่แหละ โดยฉากบังหน้าของไอองค์กรเนี้ยคือกลุ่มนายทุนกลุ่ม elite ที่เขารวมตัวการสร้างองค์กรเพื่อจะสนับสนุนนโยบายต่างๆ ของประธานาธิบดีคนนี้ อันนี้เนี่ยจะทำให้พวกเราดูกลายเป็นคนรวยที่ยอมเสียผลประโยชน์ยอมเสียสละเพื่อประเทศชาติ เพื่อให้ประเทศชาติสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็แก้ปัญหาปากท้องของคนชั้นล่าง อันนี้จะทำให้เราดูเป็นคนดีน่ายกย่องในสายตาของสังคม แต่เบื้องหลังขององค์กรเนี่ยคือเราจะคอยสนับสนุนคุณทำรัฐประหารเพื่อโค่นล้มไอ้คนที่มันเสนอนโยบายเฮงซวยเฮงซวยที่เป็นผลเสียกับเรา นั่นคือแผนการแรกโปรโมทองค์กรขึ้นมา เฟสที่ 2 ของแผนการพวกสื่อพวกนักข่าว พวกหนังสือพิมพ์ที่เราซื้อไว้หมดแล้วเนี่ยเขาจะลงข่าวเดียวกันว่าประธานาธิบดีเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ท่านอาจจะป่วยหรือว่าสุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และอาจจะต้องการให้มีคนมาช่วยในการบริหารประเทศ และตอนนี้แหละครับคุณบัตเลอร์คือตอนที่คุณจะเฉิดฉายด้วยการที่คุณเอาทหาร 500,000 คนพร้อมอาวุธที่เราเตรียมให้เดินไปประท้วงที่รัฐสภาเรียกร้องให้อเมริกากลับเข้ามาใช้ระบบ Gold Standard อีกครั้ง สื่อที่เราซื้อไว้เนี่ยจะลงข่าวว่าคุณเนี่ยเป็นคนดี เป็นคนรักชาติที่อยากจะแบ่งเบาภาระของท่านประธานาธิบดี ประชาชนจะมองว่าคุณเป็นฮีโร่ที่ฟ้าส่งมากู้ชาติ และตอนนี้แหละครับจะเป็นตอนที่องค์กรของเราที่ปากบอกว่าจะคอยสนับสนุนประธานาธิบดีเนี่ยจะแนะนำประธานาธิบดีให้รับคุณเข้าไปช่วยบริหารประเทศ ในตำแหน่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ที่ชื่อว่า Secretary of General Affairs ตำแหน่งนี้จะมอบอำนาจในการควบคุมดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในรัฐบาล คุณที่มีทั้งตำแหน่ง มีทั้งทหาร มีเงินทุนหนุน มีอาวุธ คุณจะกลายเป็นผู้ควบคุมประเทศนี้ทั้งหมดอยู่เบื้องหลัง ในขณะที่ประธานาธิบดีจะค่อยๆ ถูกลดบทบาทไปเรื่อยๆ กลายเป็นแค่หุ่นเชิดที่มีไว้ไปออกงานไปตัดริบบิ้นเปิดงานเท่านั้น อันนี้คือเคสที่ประธานาธิบดียอมรับข้อเสนอ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมรับเราก็มีอีกแผนการหนึ่งครับ เราจะให้กองทัพ 500,000 คุณของคุณเนี่ยเดินไปล้อมทำเนียบขาว ประธานาธิบดีจะต้องเลือกว่าจะลาออกหรือจะหนีตาย และตอนนั้นแหละครับสเมลลี่บัตเลอร์จะกลายเป็นผู้นำเผด็จการของอเมริกา จะไม่มีระบบรัฐสภาอีกต่อไป คุณจะเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่เพื่อสืบทอดอำนาจคุณยันวันสิ้นโลกเลยก็ยังได้ หลังจากการนัดเจอกันครั้งนั้นครับ ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวครับ ทุกอย่างก็เริ่มเป็นเหมือนที่แม็กควายว่า สื่อเอ่ยวิทยุเอ่ยหนังสือพิมพ์เอ่ยลงข่าวเกี่ยวกับองค์กรใหม่ที่ถูกตั้งขึ้นมา ที่มีชื่อว่า Liberty League องค์กรนี้เนี่ยเป็นองค์กรที่มีสมาชิกเป็นกลุ่มนายทุน กลุ่มนักธุรกิจ พวก elite และก็ชนชั้นนำทั้งหลายในประเทศนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น นี่คือกลุ่มคนรวยกลุ่มคนมีอำนาจที่บอกว่าตัวเองเนี่ยจะเข้ามาแก้ปัญหาให้คนชั้นล่าง พวกคนชั้นบนที่เกลียดและก็ดูถูกพวกคนชั้นล่างเนี่ยแหละ สื่อวิทยุหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาก็โปรโมทแล้วก็อวยองค์กรเนี่ยกันแบบออกหน้าออกตาสุดๆ เป็นเหมือนที่แม็กควายว่าไว้ครับว่าพวกเขาซื้อสื่อไว้หมดแล้ว ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน อีกเดี๋ยวหนึ่งก็จะต้องมีข่าวออกมาว่าประธานาธิบดีเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพอาจจะป่วย และอาจจะต้องการคนมาช่วยแก้ปัญหา และก็บริหารประเทศในยามที่ประเทศมีปัญหาแบบนี้ และพอถึงตอนนั้นก็จะถึงคิวของสเมดลีบัตเลอร์ที่จะต้องเอาทหาร 500,000 คนไปบุกทำเนียบ คุณบัตเลอร์เห็นว่าจะถึงคิวเขาแล้ว เขาก็ไปเลยครับ ไปหา FBI แล้วก็แชร์ทุกอย่างให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบจำนายพอลคอมรีเฟนช์ได้ไหมครับ คนที่นายบัตเลอร์พาไปในฐานะบอดี้การ์ดจริงๆ เขาไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดครับ เขาเป็นนักข่าวปลอมตัวไปครับ เขาก็เลยกลายเป็นพยานอีกคนหนึ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่นายบัตเลอร์เล่าให้ FBI ฟังเนี่ยเป็นความจริง หลังจากนายบัตเลอร์ไปหา FBI ก็มีนายพลบางคนครับเข้ามาให้ปากคำกับ FBI เหมือนกัน ว่านายแม็กควายเนี่ยเข้ามาหาเขาเหมือนกัน แล้วก็ชวนเขาไปเป็นผู้นำเผด็จการของประเทศนี้ ทีนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับคอนเกรสก็เลยแต่งตั้งองค์กรตรวจสอบขึ้นมา เพื่อเช็คว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแผนล้มล้างรัฐบาลจริงหรือเปล่า ระหว่างนั้นครับพวกเหล่าชนชั้นบนเหล่า elite ทั้งหลายก็ดิ้นกันใหญ่เลยครับ หลายๆคนออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระน่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงที่เหล่า elite จะโค่นล้มรัฐบาล อย่าไปสนใจเลยนะเผลอๆเนี่ยไอ้นายบัตเลอร์คนเนี้ยมันไม่เต็มด้วยซ้ำมันอาจจะแต่งเรื่องขึ้นมาก็ได้ สื่อทั้งหลายก็ต่างลงข่าวครับว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกลวง เป็นเรื่องแหกตาที่ใหญ่โคตรๆนักข่าวหลายๆคนที่ทำงานในแวดวงสื่อครับเขาก็คิดเหมือนกันว่าเจ้านายเขาเนี่ยอาจจะโดนซื้อไปหมดแล้วเหมือนกัน หลังจากผ่านไปสักพักครับไอ้คณะกรรมการตรวจสอบที่ว่าเนี่ยก็ออกมา confirm ครับว่ามันมีแผนการล้มล้างรัฐบาลเอาระบบฟาสซิสต์เข้ามาในอเมริกาจริง แต่ในรายงานสรุปเนี่ยไม่มีการลงชื่อของคนที่เกี่ยวข้อง ไม่มีการลงชื่อของคนที่วางแผน และไม่มีการบอกว่าใครที่จะต้องรับโทษ พวกกลุ่มนายทุนเจ้าของกิจการนักธุรกิจ คนใหญ่คนโตทั้งหลายที่ถูกบัตเลอร์แฉเนี่ยไม่มีคนไหนเลยที่ถูกไอ้คณะกรรมการตรวจสอบอันเนี้ยเรียกเข้ามาให้ปากคำไม่มีใครโดนโทษกบฏหรือโทษขายชาติแม้แต่คนเดียว หลังจากผ่านไปแค่เดือนเดียวครับ หลังบัตเลอร์แชร์เรื่องทั้งหมดให้ FBI ฟังนายเจอรัลด์แม็กควายครับอายุ 37 ปี พยานหลักเพียงคนเดียวในเรื่องนี้ อยู่ดีๆ ก็ป่วยตายตามธรรมชาติขึ้นมา แบบถูกเวล่ำเวลาสุดๆ มีทฤษฎีที่ว่ากันว่าเหตุผลที่ไม่มีใครต้องถูกรับโทษเนี่ย เพราะว่าประธานาธิบดีเนี่ยไปมีดีลลับกับพวกนายทุน พวกนักธุรกิจพวกนี้ แลกกับการที่คนพวกนี้ไม่ต้องโดนโทษกบฏ โทษขายชาติ แล้วก็โดนประหารชีวิตนั่นแหละครับ และสำหรับใครที่สงสัยตอนต้น intro นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในยุค Prohibition Era ที่แอลกอฮอล์เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ก็ลองไปดูคลิปครั้งหนึ่งที่รัฐบาลวางยาประชาชนได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบฟังเรื่องแนวนายทุนยึดอำนาจแบบนี้แล้วก็ลองไปฟังคลิป Banana Republic สงครามกล้วยได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย hardcore ครับ คุณอยากจะฟังเรื่องของการเมืองเฮงซวยเฮงซวยแบบนายทุนพวกนี้แล้วก็เปิดคลิปประชุมสภาครับ